เรื่องย่อละครเรื่องรักซ่อนรส EP 2 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน 2567 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD อำนาจรับบทโดย ตฤณ เศรษฐโชค ซึ่งเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับอาทิตย์ รับบทโดย เท่ห์ อุเทน พ่อของฟ้าใส รับบทโดย มิ้นชิ เสฏฐนันท์ ซึ่งทำธุรกิจส่งออกเครื่องเทศและวัตถุดิบปรุงรสอาหาร แล้วยังเป็นพ่อของชฎาฉัตร รับบทโดยเบล เลลาณี สาวอินฟูที่คอยอิจฉาฟ้าใสเพราะเด่นและดังกว่า อำนาจใช้เล่ห์กลโกงฮุบโรงงานเครื่องแกงยายอรุณ รวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมด และยื่นข้อเสนอให้ฟ้าใสยกตำรารสรัญจวน สูตรอาหารลับประจำตระกูล มาแลกกับคฤหาสน์คืน แต่ฟ้าใสไม่ยอม เพราะอาทิตย์ได้สั่งเสียไว้ก่อนตายว่าให้ฟ้าใสเก็บรักษาตำรารสรัญจวนไว้เป็นอย่างดี ทางด้านย่าอรุณรับบทโดยตุ๊กวิยดา บอกว่าตำรารสรัญจวนก็คือสูตรอาหารทั้งหมดของตระกูล และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฟ้าใสจะต้องเก็บรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีที่สุด ฟ้าใสและครอบครัวยอมย้ายออกจากบ้าน ทางด้านพรฤดี รับบทโดยแก้มกวินตรา ก็สืบรู้มาว่ามีใครบางคนแอบเปลี่ยนเครื่องแกงเลิศรสทุกสาขา ทำให้รสชาติผิดเพี้ยน คุณตั้ม อ๊อฟ ชนะพล จึงตามไปสืบที่โรงงานเครื่องแกงยายอรุณ แต่ก็ไม่พบข้อมูล มีแต่คนที่โรงงานบอกว่าต้องติดต่อกับคุณฟ้าใส คุณตั้มเกือบมาทันฟ้าใสขณะที่กำลังขนของออกจากบ้าน แต่ฟ้าใสเข้าใจว่าคุณตั้มคือหนุ่มโรคจิตที่คอยตาม